สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวชุดกล่องกันน้ำกันครับโดยผมทำไว้ทั้งหมด4ชุดนะครับ นี่ แต่ว่า ยังไม่พ้นสีชุดหนึ่ง ก็ จะมี เริ่มต้นเลยที่ผมทำไว้ก่อน ตอนแรกผมจะทำชุดนี้ไว้ก่อนครับนี่ มันมีทั้งหมด4ชุดนะชุดแรกก็จะเป็นกล่องกันน้ำที่ ใช้แบตมอเตอร์ไซค์เลยเนี่ยเพราะว่าผมจะเอาไปแคมปิ้งไปพกพาครับ ตัวนี้ก็จะเป็น รุ่นที่ใช้ดอกลำโพงแค่2ดอกนะ นี่ลำโพงแค่2ดอก2ดอกนี้เท่านั้นนะ ส่วนนี้จะเป็น passive ตัวนี้จะใช้แบตมอเตอร์ไซค์12 โวลต์ 5 แอมป์ซึ่งจะยัดไว้ตรงช่องนี้ เนี่ยตรงนี้จะเป็นแบตเต็มๆเลย1ลูกแต่ว่าตอนนี้ผมถอดออกไปนะ พอดีมอเตอร์ไซค์ผมแบตเสื่อมก็เลยถอดเอาไปใช้อยู่ ตัวนี้ครับก็ตอนนี้ก็ยังเปิดไม่ติดเพราะว่าเอาแบตออกไปอยู่นี่ ก็เราจะทำที่ชาร์จแบตไว้ด้วยนี่ไม่ใช่ที่ชาร์จแบตเป็นแบบว่า ฉุกเฉินอะฉุกเฉินเสียบ12โวลต์ได้แล้วตรงนี้ก็เป็นที่ชาร์จแบต เนาะ โอเคส่วนชุดต่อไปครับตัวนี้เริ่มพัฒนาขึ้นครับโดยใช้ลำโพงทั้งหมด4ดอกเลย4ดอกก็จะเป็นดอกแค่ 2.25 นะอันเนี้ยดอกอะไร พีเลส 2.25 แล้วก็ใช้แหลมอีก2ดอกครับ อันนี้แหลมเยอะเกินครับเสียง แหลมเยอะมากครับ ตัวนี้ก็จะใช้ M502 MT เช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นตู้ปิด ข้างหลังจะมี passive จะใส่ไว้ด้านหลัง นี่ ตัวนี้หนักอยู่พอสมควรนะเพราะว่าผมอัดแบตไป8ก้อนข้างใน ผมวางแนวนอนเนี่ย วางอัดเข้าไปเลยครับ ไม่ใช่8ก้อนดิ6ก้อนเท่านั้นครับ น่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิดตัวนี้ นี่ ตัวนี้เสียงก็ใช้ได้อยู่ครับแต่เปิดดังก็ไม่ค่อยไหวได้แค่ขนาดตัวมัน ส่วนตู้นี้ครับตู้นี้ก่อนหน้านี้ผมทำเป็น8ดอกแต่ว่า8ดอกมันใส่แบตได้ไม่เยอะครับ ตอนแรกผมเจาะใส่8ดอกเลยนะตอนแรกอะผมใส่อันนี้8ดอกเลย มันก็ดังดังพอประมาณครับแต่ว่าผมลองฟังแล้วเสียงมันยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ เพราะว่ามันทำเป็นตู้ปิดตอนแรกผมใส่8ดอกแล้วข้างหลังคือไอ้ตัวนี้แหละข้างหลังคือตัวนี้ แต่นี้ผมทำใหม่ก็เลยลดเหลือ4ดอกพอแล้วก็เอา passive มาใส่ไว้ข้างหน้า นี่ครับเอา passive มาใส่ไว้ข้างหน้าแทน ตัวนี้ผมจะใส่แบตไปเยอะมากเลยครับตัวนี้ แบต8ก้อนมั้งครับผมใช้แอมย้าย volume นะตัวนี้คือผมจะใส่2ดอกตรงนี้ นี่เดี๋ยว ตัวนี้นะลำโพงอยู่2ดอกนี้2ดอกนี้ตรงนี้เป็น passive แต่ว่าแบตเตอรี่ผมจะอยู่ตรงกลางเนี่ย แบตจะมีอยู่ทั้งหมด8ก้อนครับเป็นแบตก้อนอ้วนๆอ่ะไอ้อ้วนๆสีเทาอ่ะรหัส32อะไรอ่ะ รหัสอ้วนๆนะครับแล้วผมจะทำตัวนี้ใช้แอมย้าย volume นะครับ ย้าย volume มาอยู่ตรงนี้ส่วนแอมผมจะยัดไว้ฝั่งเนี้ย แอมผมจะยัดไว้หลังลำโพงตรงเนี้ย แอมอ่ะแล้ว ข้างๆก็จะมีนี่ เดี๋ยวเปิดให้ดู มีที่ชาร์จแบตนี่ มีที่ชาร์จแบต Quick Charge 3.0 ทั้งสองฝั่งเลย เพราะว่าพื้นที่เหลือเยอะพอสมควรก็ทำที่ชาร์จไว้สองฝั่งเลย ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้มีการโมเล็กๆน้อยๆครับ มีโม line out ด้วย แล้วไม่ใช่ line out ดิไม่ใช่ตัวนี้ line out อยู่อีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็น AUX ครับนี่แล้วก็ที่ชาร์จแบตผมจะมี 2 จุดนะ ที่ชาร์จแบตก็คือชาร์จปกติกับชาร์จ Type C ด้วยเห็นไหมอันนี้จะชาร์จ Type C ด้วย ตัวนี้จะชาร์จได้ 2 จุด แบตเตอรี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 12 โวลต์ตัวนี้ มี 8 ก้อน โอเค ปิดไป ส่วนตู้สุดท้ายครับยังทำไม่เสร็จเลย เพราะว่ายังไม่พ่นสีเลย ตัวนี้จะใช้ดอกลำโพงของ Marshall นะครับ Marshall Stockwell แต่ผมว่ามันน่าจะเป็นงานก๊อปมั้งไม่น่าจะใช้งานแท้หรอก ตัวนี้จะเป็นดอก 3 นิ้ว Marshall Stockwell 1 ดอก ผมจะใช้แค่ 1 ดอก แล้วอันนี้เป็น passive ก็คือเป็น 1 ดอกกับ passive แล้วก็แหลมอีก 1 ดอก แอมก็ใช้ตัวเดิมครับ 502 MT ตัวนี้ที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าใส่ลำโพงแค่ 2 ดอกพอ เพราะว่าผมจะทำเป็น power box จริงจังเลยตัวนี้ จะได้มีพื้นที่เหลือเยอะ พื้นที่จะได้เหลือเยอะ ผมจะอัดแบตเข้าไปให้เต็มกล่องนี่เลยนี่ครับ แต่ว่ามันยังไม่เสร็จนะตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าเอาไว้อัดแบตใส่แบตเตอรี่ให้มันเยอะๆนะจะได้พกพาได้เต็มที่ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับตัวนี้ ก็จะมีประมาณนี้แหละครับกับชุดกล่องนอนนาของผมก็มีทั้งหมด 4 กล่องอยู่ปุ๊บหมุนให้ดู นี่ครับ ก็จะเป็น 4 กล่องนี้ ส่วนใครจะทำตามก็ไปดูคลิปเก่าๆของผมอะมีหมดแหละ มีทั้ง 4 ชุดนี่เลยครับ โอเคนะครับ แค่นี้แหละครับ สวัสดี